สวัสดีครับเพื่อนๆ เกษตร สำหรับเพื่อนที่ติดตาม ในคลิปที่ลุงทำมาโดยตลอดนะครับวันนี้ลุงจะมาพูด เรื่อง พืชเกษตร ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ หรือบางท่านก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าวิธีการ ที่การปลูก การทำที่แท้จริงเขาทำอย่างไร ที่ได้ให้แต่ละไร่ มันให้ผลผลิตที่สูงนะครับ วันนี้ลุงจะมาแชร์ประสบการณ์อันนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปประกอบอาชีพ ทางการเกษตรในการปลูกตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทุกท่านก็คงส่วนใหญ่ก็รู้จักนะครับตามครัวเรือน นะครับก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักตะไคร้ที่ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน โดยแทบทุกครัวเรือนนะครับก็ต้อง บริโภคตะไคร้ไม่มากก็น้อย แต่ส่วนใหญ่ในเมืองก็ ไม่ได้หาตะไคร้ได้ง่ายๆอย่างเราก็ต้องอาศัยแหล่งการผลิตจาก เกษตรกรจากชาวไร่นี่แหละครับเอาไปขายในเมือง ในแหล่งตลาดใหญ่ๆนะครับเพื่อให้คนเมืองได้มีโอกาสได้บริโภค ตะไคร้นะครับ วันนี้ลุงจะมาแนะนำ การปลูก ตั้งแต่ต้น จนกระทั่ง ถึงการเก็บเกี่ยวคือการตัดนะครับ ตะไคร้นั้นก็ต้องหาพันธุ์ ที่ตลาดต้องการนะ ต้องหาพันธุ์ที่ตลาดต้องการ ต้นสวยนะ ยาวใหญ่ นะเป็นที่ต้องการของตลาด เราต้องหาพันธุ์ ที่ตลาดนิยมนะครับ การปลูกตะไคร้นั้นนะ ก็ปลูกได้3วิธี คือ1วิธีชักร่องนะ ตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าร่องอ้อยนะครับแต่แถวเมืองกาญบ้านลุงนี่แหละ ชักเป็นร่องอ้อย กับดำต้นเดียวดำแถวเดียวต่อ1ร่อง ระยะห่างประมาณ1เมตรนะครับดำต้นเดียวนะครับ ดำต้นเดียวห่าง1เมตรอันนี้เป็นวิธีปลูกในร่อง ในการชักร่อง และอีกวิธีหนึ่งคือการยกร่อง ยกร่องคือมูลดินขึ้นมาเตรียมดินตากดินอะไรให้เรียบร้อยใส่มูลสัตว์อะไรเรียบร้อย รดน้ำให้ชุ่มทิ้งไว้สัก1คืนเพื่อให้ดินนิ่ม พอรุ่งขึ้นเราก็เตรียมท่อนพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ แช่สารเร่งรากนะครับสารเร่งรากสัก1 คืนนะครับเราก็เอานำมา ปักดำให้เป็นแถวนะครับ เป็นแถวระยะห่างกัน เมตรคูณเมตรนะครับเหมือนกันเหมือนระยะในร่องอ้อยก็เหมือนกันนะครับเราก็ห่างประมาณ1 เมตร ร่องสปริงเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ ดำ1ต้นแต่ว่าระยะห่าง1 เมตรนะครับ ใช้น้ำหยดก็ได้นะครับวางท่อน้ำหยดก็ได้นะครับ ตะไคร้ของเราเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าให้ผลผลิตยังไง ให้ผลผลิตสูงต่อไร่นะครับ ผลผลิตสูง ไร่นึงออกถึงให้น้ำหนัก ผลผลิตต่อไร่เนี่ย 3-4 ตันนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ เอาในตลาดที่กลางๆนะครับที่ไม่แพงจนเกินไปไม่ต้องเอาถึง20 25นะครับหรือ30 บาท เอาแค่10 บาทเอาราคากลางๆนะครับ เราเอา10ไปคูณนะครับไปคูณกับ3 ตันกับ4 ตัน 3,000 4,000 เนี่ยเม็ดเงินมันออกมาก็คงจะ ใช้ได้นะครับเป็นว่าเป็นลุงคิดว่า ตะไคร้เนี่ย เป็นพืชที่ น่าสนใจนะครับที่สร้างรายได้ ให้กับ พวกเราชาวเกษตรกร ที่ ทำพืชเชิงเดี่ยวอย่างอื่นมานะครับลุงก็แนะนำ ให้ลองมาปลูกตะไคร้ดูนะครับ พอได้ระยะปลูกการปักดำ ตั้งแต่วันแรก จนถึงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ย เราใช้ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือน ระยะการดูแล ปักดำใน1 สัปดาห์เนี่ยมันก็จะเริ่ม แทงใบออกมาแล้วพอตัดยอดเนี่ยตามดำลงไปมันก็จะเริ่มแทงใบ ออกรากนะครับเราก็พยายามให้น้ำ ให้สม่ำเสมอระยะแรกๆนะ พอตะไคร้เริ่มได้สัก1 เดือน มันแตกเริ่มแตกแขนงแตกข้างๆแหละตรงโคนนะจะเริ่มมีแตกหน่อข้างๆมาแล้วก็ เราก็ให้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ เป็นขี้วัวขี้ไก่แล้วก็โรยลงไปนะครับ ก็พยายามให้น้ำสม่ำเสมอดูแลอย่างนั้นนะ ตะไคร้มันมีคุณสมบัติอยู่อย่างหนึ่ง แมลงไม่ค่อยรบกวนนะ ไม่ต้องใช้สารเคมี นะลุงปลูกมาโดยหลายครั้งเนี่ยประสบการณ์ของลุงเองเนี่ยไม่เคยใช้สารเคมีครับ แมลงจะไม่ค่อยรบกวนนะครับ8 เดือนนะครับก็ตัดได้นะครับเอาเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับตอนนี้ สมมติว่าครบ8 เดือนแล้วลุงก็จะตัดให้ดูเลยนะครับ การตัดนั้นนะ บางท่านก็ใช้มีดนะครับมีดเนี่ย นะครับ ตัดเลยนะครับ เกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวจะตรงกลางกอออกมานะครับ เพราะว่า ตะไคร้เนี่ย ข้างๆเนี่ย มันก็จะแตก จากข้างบนลงมาเตี้ยโคนข้างๆมันจะเตี้ยลงไปเรื่อยเราต้องตัดตรงกลางแหวกออกไปนะครับเนี่ย แหวกออกไป ตัดเลยนะครับ ตัดเกี่ยวเลยนะครับ แต่ลุงก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องมีดลุงถนัดแบบนี้ นะครับภูมิปัญญาของลุงเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่วันนี้ลุงจะใช้ขวานเลยนะครับ ใช้ขวานเลยนะครับ ลุงคิดว่า ประหยัดเวลาและก็เร็วนะครับ <laughs> ประหยัดนี่ฟันเลยนะครับ แหวกจากตรงกลางออกไปเลยนะครับนี่ ฟันจากตรงกลางออกไปนี่ ฟันออกมาแบบนี้นะครับ ฟันจากตรงกลางออกไปนะครับ ถ้าหากว่าฟันจากริมเข้าไปอาจจะเสียหายได้อาจจะไปตัดต้นของมันเข้านะครับ แหวกจากตรงกลางออกไปนะครับ ทำแบบที่ลุงทำนี่ครับฟันเลยนะครับ ฟัน เลยครับ ฟันเลยฟันไปเรื่อยๆนะครับ ฟันจากตรงกลางออกมานะครับ ตะไคร้เนี่ย จริงๆแล้วเขาไว้ได้ถึงสองต่อ ไว้ต่อสองได้นะครับ คือถ้าไว้ต่อสองเนี่ย เราก็ต้อง เอาต้นแม่ของมันเนี่ยไว้สัก 3-4 ต้น เราไม่ตัดจะต้องไว้อย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ ไว้ต่อสอง เราก็ฟันหมดเลยนะครับ ฟันหมดเลยนะครับ เนี่ย ฟันเลยนะครับ ลุงคิดว่ามันประหยัดเวลาดี <laughs> นะครับ ลุงก็คิดว่าประหยัดเวลา นะครับ เอานี้เสร็จแล้วหนึ่งกอนะ เนี่ย จากต้นเดียวนะครับ จากต้นเดียว <laughs> ครบ 7-8 เดือน มันได้มากขนาดนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งกอ ตะไคร้เพียงหนึ่งต้นเดียวเนี่ยออกถึง 3-4 กิโลกรัมนะครับ ถ้าตัดแต่งเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูที่ ลุงตัดกันนะครับตัดแล้วผูกเป็นกำ นะครับ เอาเรามาดูกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยจากที่ตัดออกมาแล้ว เราตัดออกมาแล้ว นะครับ จากตะไคร้1กอ สามารถ มาตัดแต่งเป็นกำนี้ได้ถึง 3-4 กิโลกรัมนะครับ หลังจากลุงตัดจาก ในกอตะไคร้มาแล้ว ลุงก็จะมานั่ง แต่ง ตัดเลยนะครับใช้กรรไกรตัดไม้กิ่งไม้นี่แหละครับ ตัดเลยครับ เรียงลงไป นะครับ ตัดกำละ1กิโล นะครับ กำละ1กิโล ตัดเลยนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตัดก็เรียงไว้ ตะไคร้เนี่ย เราจะดูแลลำบากตอนแรกๆเท่านั้น ตอนเริ่มปักดำใหม่ๆ ก็จะระวังเรื่องหญ้าอยู่สักประมาณสัก1เดือนนะครับ พอตะไคร้เริ่มแตก กิ่งแตกหน่อแตกหน่อแขนงออกมาข้างๆ ก็จะเริ่มปกคลุมแล้วนะครับจะเริ่มปกคลุม หญ้าหรือวัชพืชใดๆก็ไม่สามารถ ที่จะ มาสู้กับ ตะไคร้ได้นะครับเราดูนะครับพื้นที่ที่ลุงตัดออกมาเนี่ยไม่มีต้นหญ้าเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้ลุงก็แต่งออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะลองกำให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ เนี่ยตัดออกมาแล้วนะครับ ตะไคร้ก็ต้องเลือกพันธุ์ที่ตลาดต้องการแบบที่ลุงบอกตอนแรกนะครับ พันธุ์ที่ กำเลยนะครับ ประมาณ1กิโล เราจะรู้ได้ยังไงครับ1กิโลนะครับ1กิโล เราก็ กำนะครับ กำพอ รอบหนึ่งตึงประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ผูกไปชั่งก็ จะได้ประมาณ1กิโล เกินก็ไม่มากนะครับอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราก็ผูกเลยนะครับ ผูกเป็นกำเลยครับ ก่อนจะผูกเราก็วัดนะครับ ประมาณ45เซน43เซน43เซนนะครับ เป็นความยาวที่ตลาดเขาต้องการประมาณนี้43เซนติเมตรนะครับ ก็ผูกให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ตอกให้เสมอ ให้เป็นที่สวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องตัด ใบมันออกนะครับ วัด23เซนนะครับ ใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้เนี่ยครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยนะครับ 43 เซน 43 เซนครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดครับ ตัดใบออกนะครับ 43 เซน ตามที่ตลาดต้องการนะครับ เราจะตัด 43 เซน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณ1กิโลนะประมาณ1กิโล ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ไปชั่งก่อนนะครับแต่ลุงคิดว่าเนี่ย ตามที่ลุงประสบการณ์ที่ลุงทำมากำตึงๆเหยียดประมาณนี้ก็จะได้1กิโลกรัมนะครับ แล้วเราก็ นำมาใส่ถุงนะครับ นำมาใส่ถุงแบบนี้ นะครับนำมาใส่ถุง นำมาใส่ถุงแบบนี้ถุงละ5กิโลกรัมนะครับ เอาละครับ วันนี้ การ สาธิต หรือว่าการ แนะนำเพื่อนๆเกษตรที่ เรื่องการปลูกตะไคร้นะครับที่ท่านที่สนใจที่จะปลูกตะไคร้ นะครับตะไคร้นะครับตามที่ลุงพูดแล้วนะครับ เป็นพืช ที่ทำรายได้ ให้กับเกษตรกร ได้มากนะครับไร่หนึ่ง3 ถึง 4 ตันนะครับ ถ้าโลละ10 บาทก็ ตันก็ 30,000ถ้า4 ตันก็ 40,000 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับ มีอายุการเก็บเกี่ยวคือ 7 เดือนนะครับ7 ถึง 8 เดือนนะครับเราก็สามารถ เก็บเกี่ยวได้เนี่ยอย่างวันนี้อย่างที่ลุง มา แนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยได้8 เดือนแล้วนะครับลุงก็ตัด นะครับตัดก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็สาธิตวิธีการตัด วิธีการผูกนะครับการกำนะครับแล้วใส่ถุง ก็เป็นว่า เสร็จโดยสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็คงจะพอสมควรแล้วล่ะ เพื่อนๆที่สนใจก็ นำไปปฏิบัติ นำไปปลูกนะครับก็บอกต่อๆไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ต่อไปด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คงจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยวันนี้ลุงก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ